สวัสดีครับอะรไมิงลาว์ดิีนติจาเป็ปแม่ติันาการอมานาบมานีเตคขซารสคเนกซลบิโรอตจาไปมาเชปรเสเดเชเยและจิจยาเนาะโอเคเรามาโซเยบที่สิบเจ็ดสิบเจ็ดเข้าเนาะตคาัจะคนเชปวันหนึ่งแม่ซื้อเสื้อกระโปงถุงเท้า รองเท้าและกระเป๋าหนังสือให้มานีแม่บอกมานีว่ามานีโตแล้วจะต้องไปโรงเรียนมานีได้ยินว่าจะได้ไปโรงเรียนก็ดีใจลุกขึ้นร้องชายโยชายโยเจ้าโตตกใจเห่าฮ้อง นกแก้วร้องชายโยชายโยตามมานีมานีถามว่าย่าของชูใจซื้อเสื้อกระโปรงให้ชูใจเหมือนของมานีไหมคะแม่พูดว่าแม่เห็นย่าของชูใจซื้อให้แล้วมานีถามว่า ซื้อถุงเทา้ารองเทา้าและกระเป๋าด้วยชาไมคะแม่หัวเราะแล้วพูดว่ามานีรักและเป็นห่วงเพื่อดีจีนนะแต่แม่ไม่เห็นยากของชูใจซื้อถุงเทา้ารองเทา้าและกระเป๋ามานีขอแม่ไปหาชูใจ จะไปดูว่าย่าซื้อถุงเทา้ารองเทา้าและกระเป๋าให้ชูใจหรือยางแม่ก็ให้ไปเจ้าโตก็วิ่งตามไปด้วยเนาะโอเคดีมาสวยเวย้ปาตาเปียามไหมเนาะบทที่สนะิบเจ็ดเนาะบทที่สิบเจ็ดแต่แค่าสารแต่แท้คนอนเปชปาด้วันหนึ่ง วันหนึ่งสุรากาตเนเนมาเนาะแม่ซื้อเสื้อกระโปรงถุงเท้ารองเท้าและกระเป๋าหนังสือให้มานี่เนาะโอเคที่มาโซเยวันหนึ่งสุรากาตเนเน่มาแตแม่ซื้อเสื้อเนาะแม่ซื้อโซเยอเมกาเวเดปาวเวเลเสื้อเสื้อสุรากาเอจีเวเดกระโปรงกระโปรงสุรากาสกะเนาะ ดีเมงเลโกได้สกากูပြောတာဖြစ်ပါတယ်กระเป๋าท่งเท้าเชเอรองเท้าพนะและดีดอกระเป๋าหนังสือกระเป๋าสุรากะไอ้กระเป๋าหนังสือสุรากะดีจ้องตาหล่วยเอ่บ่เนาะจ้องหล่วยเอ่ให้มานีเนาะแม่ซื้อให้มานีซวยเยอเมกามานีเอาแต่เวไปเลยลูกอติเปเตยอาบา เนาะดิมานโซเยแม่ซื้อเสื้อกระโปรงถุเงเทา้ารองเท้าและกระเป๋าหนังสือให้มานีโซเยอเมริกามานีโกเอเจิสก,ก้เลเอจิสก,กะปิโลซิเย่เชเอพนันเนจ้วา,วาวาไไลอยเอโกเวยไเปเดโลติเปเตอาบารนะ์เนเะนาะเนาะแม่บอกมานีว่าอเมริกามานีโก ပြောတယ်เนาะแมบอกบอกสุรากาပြောတယ်เนาะแมบอกมานีว่าอเมริกามณีโกပြောတယ်มานีโตแล้วมานีโตแล้วสุรากามานีจีลาပြီးဒါမှမဟုတ်มานีအရွယ်ရောက်လာပြီးအဲ့လိုမျိုးတိပဲတရားတယ်ကျောင်းបាយโรงเรียนเนาะจောင်းตวยะด่อมแมเนาะကျောင်းបាយตวยะแมโรงเรียนจาวเนาะကျောင်းបាយโรงเรียนจาวตวยะด่อมแม มานีได้ยิวว่ามานีได้ยินเนาะได้ยินว่าสุเยมมานีกาจะยาได้จะได้ไปโรงเรียนก็ดีใจเนาะมานีกาจ้องตวายาด้อมเมย์สู่ราจายาได้แต่เฉพาะวาตาบาได้เนาะมานีกาจ้องตวายาด้อมเมย์สู่ราจายาได้อาคามาวาตาบาได้ลุกขึ้นลุกขึ้นสู่อากาศทาเดร้องชายโอชายโอเนาะทาพี่รอออเร ชายโยชายโยเนาะเจ้าโตเนาะเจ้าโตตกใจเจ้าโตแล่เดเฮาเฮาเดะฮกอฮ้เนาะเาาาาานะจ้าโตกะแลบิดอ่เฮาเดนะฮ้องฮกอเนาะนกแก้วนกแก้วร้องชายโยชายโยตามมานีเนาะเจะตุเยกะมานีนเนาะเลบิดอ่ะชายโยชายโยแลออ่อนเนาะ ตามานี้ส่วนใมานีน,น,น,อน้องเล็บอีรอออร่อากุสโอลูรับเชเื่อไปเลมานีถามว่ามาน,นีกะเมเดย่างของชูใจซื้อเสื้อกระโปรงให้ชูใจเหมือนของมาน,นีไหมคะเนาะมานีถามว่ามนานีากะเมเดย่างของชูใจเนาะชูใจแย,ย่อพวากะแดลซื้อเสื้อกระโปรงให้ชูใจเนาะเอจีเนสกะ ชูใจแอดวัยเปย์เดสุราเดสเนาะเหม kind of no? <Yeah. S 1> ือนของมานีไหมคะมานีโลมิโอตูดลาเด่เนาะมานีโลมิโอตูดลาเหมือนสุรากะตูดีเนาะมานีลมานีโลมิโอตูบาดลาเด่แม่พูดว่าอเมก้าเบลเด่แม่เห็นอเมกามีเดสยาของชูใจซื้อให้แล้วเนาะอเมกามีเดสชูใจขอวกะเวเบบีบีเดส มานีถามว่ามานิก้าเมเดซื้อถุงเท้ารองเท้าและกระเป๋าด้วยชะไมคะเนาะมานิก้าเมเดดีเชเอพนานเนลอยเอ็ดและเวเปบีบีเหาหลาเดรเนาะแม่หัวเนะราะและพูดว่าอเมอกายีบีดอเปียวเดรแม่มหัวเราะแล้วพูดว่าโซเยออเมอกายีบีดอเปียวเดรมานีรักและเป็นห่วง เพื่อดีจริงนะมานีรักรักสุรากะชิดะเ,เป็นหวนสุรากาซิปุเร่เนาะเพื่อดีจริงนะมานิกาตัง้งใจเชื่อโดยกูแต่เกะชิดะแต่เกะแต่กะชิดะพิโลซีเอแต่เซปูดาเวเดะอเมก้าเปียเรบเนาะแต่ตาเป็นแม่แม่ไม่เห็นเนาะแม่ไม่เห็นโซเยอ,อเมอกาไม่มีบุยาของชูใจซื้อรองเท้า เนาะยาของชูใจซื้อถุงเทา้ารองเทา้าและกระเป๋าเนาะดีอภวาบ่เนาะของชูใจชูใจแอบพวาานะัวกะเนาะเชเอพนานเนสลอยเวยเปิดะอเมกะไม่มีบู้เดยเนาะมานีขอแม่มานีกะอเมกูตอนโซเร ไปหาชูใจเนาะชูใจสิมาตัวพพอเมโกตองโซเดจะจะไปดูว่าเนาะตัวจีโปก,กนนะเดละย่าซื้อถุถงเทา้ารองเท้าและกระเป๋าให้ชูใจหนระือยังเนาะตัวปาร์วาล้มเล้วโซเย,ยดีชูใจอภวากนนะเนาะอภวากะมานี่ชูใจตนะนะนะัวเเนาะอภวากะชูใจตัวเอเอยพน้ารวยเอเว bibila moeya tebu sola twa ji me de no me ko amega high bite pe twa de no high bite so ye pe twa de no me ko high bite amega pe twa de jao to ko witam pai doi no jao to kan le na le twa de no witam pai doi so da ka pie bi lo let twa da ko so lo na phit par de no Okay, not artment, no? โอเคนัด call ลาตูและพามันเนาะบทที่17ติาคษาแต่จคนในเชป่าได้วันหนึ่งแม่ซื้อเสื้อกระโปรงถูกเทา้ารองเทา้าและกระเป๋าหนังสือให้มานีแม่บอกมานีว่ามานีโตแล้วจะต้องไปโรงเรียนมานีได้ยินว่าจะได้ไปโรงเรียนก็ดีใจลุกขึ้น ร้องชายโยชายโยเจ้าโตตกใจหา่าฮกฮกนกแก้วร้องชายโยชายโยตามมานีมานีถามว่าย่าของชูใจซื้อเสื้อกระโปรงให้ชูใจเหมือนของมานีไหมคะแม่พูดว่าแม่เห็น ยาของชูใจซื้อให้แล้วมานีถามว่าซื้อถุงเทา้ารองเท้าและกระเป๋าด้วยใช่ไหมคะแม่หัวเราะและพูดว่ามานีรักและเป็นหัวเพื่อดีจริงนะแต่แม่ไม่เห็นยาของชูใจซื้อถุงเทา้ารองเท้าและกระเป๋ามานีขอแม่ ไปหาชูใจจะไปดูว่าย่าซื้อถุงเทา้ารองเท้าและกระเป๋าให้ชูใจหรือ,อยังแม่ก็ให้ไปเจ้าโตก็วิ่ตามไปด้วยเนาะโอเคติตตะแค่สามาการเนาะที่เราในแวะโซดามาเปลี่เนี่ยงถ้เราติดแค่สารลิลาร์เขามามเาามเใช่ระน้ำในราชีโลชีย messenger မှာပြတ်လဲပြီးတော့ meme meme လို့ရပါတယ် alo juice တွေပါတယ်နောက်ထပ်ဒီကိစ္စမှာပြတ်လဲစုကြမှာ sorry ครับ